เวลาที่เขาคนนี้เขานึกถึงคุณหรือว่าคิดถึงคุณเนี่ย เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ เดี๋ยวขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หากตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะยังเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมาเห็นบรรยากาศในความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณกลุ้มใจอยู่ในตอนนี้ ถ้าหากว่าในตอนนี้คุณกลุ้มใจเรื่องใครคนใดคนหนึ่งอยู่เนี่ย คุณลองฟังต่อนะว่า energy มันตรงกับเขาคนนั้นหรือเปล่า บางคนเป็นเพื่อน บางคนอยู่ในสถานะคนคุยแต่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะมีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกัน มีความรู้สึกกังวลนะคะ มีความรู้สึกเครียด บางคนอาจจะทะเลาะกับเพื่อน บางคนอาจจะทะเลาะกับเขาคนนั้นที่ เป็นใครบางคนที่เริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนคุยก็ได้ นะ คุณยังคงนึกถึงเขาอะยังคงนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้น ยังคงเสียใจอะแบบไม่น่าเลยอะมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณเองอะค่ะ ก็ เหมือนอยากคุยกับเขาอะ อยาก ขอโทษหรือว่าอยากทำอะไรก็ได้ ให้บรรยากาศมันในความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาดีเหมือนเดิม หรือว่ามันกลับมาดีกว่าเดิม คุณเองรู้สึกว่า ลึกๆเขาเองก็ไม่ได้ถูกอะ คือมันก็มีทั้งความรู้สึกผิด รู้สึกโกรธ รู้สึกโมโห แล้วก็รู้สึกอยากคุย อยากสื่อสาร อยากพูดคุย อยากเจรจา อยากทำให้บรรยากาศมันกลับมาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอารมณ์หลาย ๆ อารมณ์เนี่ยปะปนกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้คือเหมือนแบบนั่งรอหรือว่ารอดูสถานการณ์ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อ อ่ะโอเค หากใครมี energy ประมาณนี้นะคะ ไปฟังกันต่อ บรรยากาศประมาณนี้ไปฟังกันต่อนะ เวลาที่เขาคนนี้เนี่ยเขานึกถึงคุณ เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณคะ เป็นคนที่เอาใจยากนะ เวลาที่เขาคนนี้เขานึกถึงคุณนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดื้อค่ะ ดื้อเงียบ เอาใจยาก เป็นคนที่คิดมาก กังวลนะคะ เป็นคนที่เป็นแบบ มักจะ คิดเยอะอยู่ตลอด แล้วก็จะทำอะไรตามกฎตามระเบียบอย่างเช่น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร เกี่ยวกับเรื่องระบบราชการ หรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบ หรือไม่อย่างนั้นก็มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ ที่มันทำให้คุณมีวินัย อาจจะหมายถึงครอบครัว หมายถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นครู เป็นตำรวจ เป็นทหาร หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้คุณจะต้องมีระเบียบวินัย หรือถ้าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับราชการหรือคนในเครื่องแบบนะ คุณน่ะจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เวลาที่เขานึกถึงคุณอ่ะเขาก็จะนึกถึงอะไรพวกนี้ เขามักจะนึกถึงหรือว่าเขาเห็นพลังงานจากตัวคุณอ่ะเป็นคนที่เครียดง่าย กังวล มีระเบียบวินัย จะต้องเป๊ะ จะต้องเนี้ยบ อย่างเช่นนะ เวลานัดกันกับเขาอ่ะ 10 โมง คือคุณก็ต้องมาก่อนเวลาหรือว่า 10 โมงเป๊ะๆ ถ้าใครมาเลทกว่านั้นอ่ะ คุณก็จะเริ่มหงุดหงิดละ ทำไมไม่มาให้ตรงอย่างนั้นอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่มีการวางแผนไปเที่ยวด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วแผนมันถูกเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนจากนัดเจอตรงนี้ไปเป็นอีกจุดหนึ่ง มันจะทำให้คุณเครียดง่ายมากๆ คุณทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลนะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วแบบ คือความคิดมันคิดเยอะมากๆอะในหัว เขาอะค่ะ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เวลาเครียดหรือเก็บกดอะไรมักจะไม่บอก มักจะไม่ได้เล่าให้คนรอบข้างฟัง คุณก็จะเก็บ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 จนถึงวันหนึ่งอะ คุณอะ ต้องแบบ มันเก็บเนาะ มันก็จะมีความรู้สึกอึดอัด แล้วก็มันจะแสดงออกมาจากสีหน้าท่าทาง อารมณ์อะไรต่างๆของคุณน่ะ ถึงตอนนั้นน่ะ คุณเพิ่งจะมายอมรับสารภาพว่าเออเนี่ยคุณเครียดเรื่องนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เขาคนนี้เขานึกถึงคุณน่ะ เขาจะเห็น energy ประมาณนี้ แต่อย่างหนึ่งนะ เขาอะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักเพื่อน เป็นคนที่สม่ำเสมอ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายมาตลอดเลย เขาอยากให้คุณลดในเรื่องของความคิดมากแล้วก็กังวล เพราะว่า energy จากไพ่อะ คุณเป็นคนที่ขี้กังวลจริงๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูด ต่อให้ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเป็นเพื่อนคุณอะ เป็นเพื่อนเพศเดียวกันด้วยนะ เขาคนนั้นก็ยังมองว่าคุณอะดูดี ดูสง่างาม แต่งตัวมีรสนิยมอะไรประมาณนี้ค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมา